วันละสิบหยิบมาเล่า ตอนที่เก้า พืชจำพวกต้น อ้างอิงจากตำราแพทย์แผนไทยทั่วไป รากและต้นคนทารักษาไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำทำร้อนหาย ไข้หัวลมทุกชนิด พิษการคลาย ท้องร่วงบิดรักษาได้ใช้เป็นยา คนทีสอเขมาเอาแก้ลม นำมาต้มหรือประคบข้อเนื้อหนา ใบคั้นน้ำแก้ปวดหัวหมูกเจ็บมา ยางนั้นฆ่าพยาธิหนังทั้งขับลม รากคัดลิ้นบำรุงเส้นเอ็นพิการ ห้ามใช้งานเส้นประสาทอาจขื่นขม ต้นคันทรงบวมเพราะไตอาบน้ำต้ม เพราะใจล่มน้ำเหลืองเสียหรือเหน็บชา ใบครามดับพิษร้อนไข้ปวดหัวหาย แก้กระษัยใช้แก้นิ่วฟอกปัสสา ครอบทั้งสามเสริมธาตุแรงเลือดลมมา ใช้รักษาไข้ไอไส้บ่มหนองดี ดอกคางแดงบำรุงธาตุปวดบาดแผล ไอใบแก้เปลือกฝนทา เรื้อนแผลฝี แก้ท้องร่วงแก้ลำไส้พยาธิมี ตกโลหิตปวดบวมฝีใช้ดีจัง ควินินแก้ไข้จับสั่นบำรุงดี คูณคุณมีระบายท้องพยาธิหนัง คุดทะราดกลากฝีผดแผลผิวจาง ลมข้อรั้งรำมะนาดปราดอาการ ใช้ใบแคแก้ไข้หวัดไข้หัวลม เปลือกต้นต้มชะล้างแผลและสมาน แก้ท้องร่วงบิดมูกเลือดทรมาน แผลสมานทั้งนอกในใช้ได้ดี